สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศร้อนมากนะคะ วันนี้เราจะพามาทำชาเขียวนมสดกินกันที่บ้านนะคะ อุปกรณ์ของพวกเราก็มีนี่เลย ก่อนอื่นเราก็จะต้มน้ำไว้ให้เดือดก่อนนะคะ แล้วเราก็จะเทชาใส่ลงไปที่หม้อโมก้าพอตนะคะ เป็นหม้อต้มกาแฟนะคะ แต่วันนี้เรามาใช้ต้มชาเขียวนะคะ เราก็ใส่ไปในปริมาณ แปด กรัมนะคะ ชาเขียวส่วนน้ำร้อนนะคะ พอเดือดแล้วนะคะ เราก็จะเทลงไปใส่ในหม้อโมกานะคะ ข้างล่างเลย เดี๋ยวเอาตัวนี้ออกนะคะ แล้วก็เทน้ำใส่ลงไปปริมาณ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร แค่นั้นค่ะ อ่ะ แล้วเราก็จะทำการต้มเลยนะคะ ในระหว่างที่เราต้มชาเขียวนะคะ เราก็จะ อ่ะ มาชงนมรอนะคะ ตั้งหม้อเลย เปิดแก๊สนะคะ เราใช้แก๊สปิกนิกนะคะ เป็นตัวนี้ เดี๋ยวเรามาทำนมรอนะคะ อันนี้เราก็จะใส่นมข้นหวานนะคะ ประมาณ อ่ะ สามสิบ มิลลิลิตร นะคะ แล้วก็นมสด สามสิบ มิลลิลิตร เหมือนกันนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน ใครที่ชอบหวานมากก็แนะนำให้เติมน้ำตาลนะคะ
เราก็เพิ่มความมันด้วยครีมเทียมนะคะ
อันนี้เราไม่ได้ใส่น้ำตาล แต่ถ้าใครอยากได้รสเข้มข้นก็เพิ่มน้ำตาลไปอีก นี่มาแล้วนะคะ ชาเขียวพอเดือดแล้วก็จะมีน้ำชาเขียวออกมาแบบนี้เลย ได้ที่แล้ว แล้วก็เทลงไปในนมที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ พร้อมทานค่ะ แล้วก็อย่าลืมใส่น้ำแข็งเพื่อความสดชื่นนะคะ เราจะกินเย็นๆ วันนี้เราไม่ได้กินแค่คนเดียว แต่เราจะลองชงไปให้คุณปู่ชิมด้วยนะคะ อันนี้น้ำแข็งที่เราเตรียมไว้เทใส่ลงไปเลยค่ะ ใครที่ไม่มีหม้อโมก้านะคะ เราก็สามารถชงใส่แก้วได้นะคะ แล้วก็หาผ้ากรองนะคะ อ่ะ ก็ชงได้เหมือนกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปลองให้ปู่ชิม นี่ค่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปให้ปู่ชิมดูนะคะ ไม่รู้ว่าจะอร่อยไหม นี่ค่ะ ปู่ชิมดูค่ะ